หน่วยปฏิบัติการชุดล่าสังหารตอน แผนสังหาร KGB ผลงานเรื่องจริงอิงนิยายจากปลายปากกาของ คิม ซากัส ตอนที่ สามสิบสอง เป็นเวลาหนึ่งสัปดาห์เต็มที่ขบวนการนักล่ารับจ้างเก็บตัวเงียบเพื่ออำพรางศัตรูหลังจากการปฏิบัติการกวาดล้างครั้งใหญ่ KGB แทบกระอักเลือดเมื่อเขี้ยวเล็บถูกเด็ดถูกทำลายไปหลายชีวิต แผนการถอนรากถอนโคนที่ CIA ลงมือคราวนี้จัดว่าได้ผล KGB คงต้องใช้เวลาอีกนานกว่าจะฝึกกว่าจะสร้างคนใหม่ขึ้นมาแทนนั่นหมายความว่าการดำเนินงานของ CIA จะไม่มีเสี้ยนหนามมาขัดขวางอย่างน้อยก็ช่วงระยะเวลาหนึ่ง สงครามสายลับระหว่างสองค่ายนี้ผู้ชนะในเกมสังหารคือ CIA แต่ผู้ชนะในเกมการเมืองคือ KGB เหตุผลก็คืออาชญากรรมที่เกิดขึ้นในขณะสงครามสายลับกำลังดำเนินอยู่นั้นทั้งสองฝ่ายจะไม่มีใครรับผิดชอบว่าเป็นผลงานของฝ่ายตนแน่แล้วประชาชนจะไปถามใครล่ะนอกจากตำรวจหรือผู้รักษาความสงบ ถ้าสองหน่วยงานนี้ไม่สามารถให้คำตอบได้ย่อมหมายถึงเสถียรภาพของรัฐบาลฝ่ายขวาที่ไม่สามารถสร้างสันติสุขแก่ประชาชนได้แผ่นดินร้อนเป็นไฟความปลอดภัยไม่มีเหล่านี้เป็นเงื่อนไขให้ฝ่ายซ้ายนำมากล่าวโจมตีรัฐบาลได้ทั้งสิ้น เกมสังหารยังหยุดไม่ได้เป้าหมายยังไม่หมดโดยเฉพาะดีวานอฟสกี้ KGB ใหญ่ระดับหัวหน้ายังมีชีวิตอยู่แม้นักล่ารับจ้างจะพากันกบดานเก็บตัวเงียบก็ตามแต่บริวารและสายลับต่างยังทำงานกันไม่ได้หยุดทุกอย่างถูกเร่งความถี่เงินงบประมาณและจำนวนคนได้รับเพิ่มเติมอย่างไม่อั้นการวางแผนและการควบคุมดำเนินงานอย่างมีประสิทธิภาพของพันเอกนอร์แมนทำให้ได้ผลงานชนิดคาดไม่ถึงกันเอาเลยทีเดียว ข่าวเป้าหมายมากมายทั้งเป้าหมายที่ต้องทำลายเร่งด่วนและเป้าหมายที่ยังยืดเวลาได้เกมสังหารดิวานอฟสกี้สมควรแก่เวลาเปิดฉากแล้ว หยุดรายงานผลกันเข้าที่ตั้งสิ ครับพี่ผมกับไปมนเรียบร้อยตอนนี้ผมสองคนอยู่บนยอดตึกเยื้องสี่แยกสีสว่างมุมตรวจการมุมยิงทางเข้าออกสภาพแวดล้อมดีครับพี่ไอ้เล็กกับเมเจอร์คอลลินอยู่ในบ้านในเท้าบรรลือตรงข้ามกับจุดที่ผมอยู่นี่แหละเห็นว่าทุกอย่างพร้อมเหมือนกันครับพี่โอเคทราบนบรายงานสิ ผมกับไอเชษเรียบร้อยครับพี่ทางไอชาติกับไอวิทย์ก็เหมือนกัน นักล่ารับจ้างแบ่งชุดกันออกวางตัวตามจุดต่างๆทั้งหมดหกจุดใช้กำลังจุดละสองคนบางแห่งพื้นที่อาจจะกว้างสักหน่อยต้องใช้ถึงสี่คนเช็คครบทุกจุดแล้วหลังจากนั้นก็เป็นเวลาคอย จากข่าวที่ได้รับรายงานมาว่าเป้าหมายเดินทางไปแขวงคำม่วนตั้งแต่ตอนเช้าคาดว่าจะกลับเข้าเวียงจันทร์ในบ่ายวันเดียวกันนี้ดังนั้นแผนสังหารจึงพิจารณาใช้เส้นทางถนนสายหมายเลขสิบสามเป็นหลัก จ่าดาวเหนือพันตรีโรเจอร์และสายลับสายเลือดเชื้อพระวงศ์มาประจำอยู่จุดหน้าค่ายทหารอเมริกันที่กิโลเมตรที่สิบหกตามแผนก็คือตั้งด่านตรวจณบริเวณหน้าค่ายโดยการประสานกับตำรวจท้องที่ในเรื่องของการปฏิบัติการตรวจค้นตามปกติส่วนความมุ่งหมายที่แท้จริงต้องปิดลับเอาไว้ แน่นอนนะเมเจอร์ว่ามันต้องมาทางนี้แน่นอนสินอสตาเมื่อครู่เครื่องบินตรวจการบอกว่าพบเชฟโรเลตคันนั้นผ่านบ้านไรมาแล้วอีกครึ่งชั่วโมงหรือน้อยกว่าคงถึงด่านตรวจที่นี่แน่ สองคนคุยกันในรถโดยมีสาวสวยนั่งอยู่เบาะหลังมองดูตำรวจตรวจค้นรถที่แล่นผ่านไปมาผลงานสามารถค้นพบสิ่งผิดกฎหมายหลายรายโดยเฉพาะอาวุธ ถ้ามีโอกาสสังหารมันได้คุณจะสังหารมันเลยไหมนอสตาแน่นอนครับเมเจอร์แต่ไม่ใช่ที่นี่ทำไมล่ะที่นี่คือฐานกำลังทหารอเมริกันถ้าเป้าหมายมาตายที่นี่จะมีผลกระทบต่อสัมพันธไมตรีระหว่างประเทศโดยเฉพาะโซเวียตกับสหรัฐ ไม่จำเป็นเลยนอสตาเรื่องนี้กองทัพสหรัฐไม่ต้องรับผิดชอบอยู่แล้วเหตุการณ์เกิดขึ้นนอกค่ายไม่ใช่ภายในค่ายที่นี่เป็นความรับผิดชอบของตำรวจลาวเป็นเรื่องรัฐบาลลาวทั้งนั้น ถึงงั้นก็เถอะเมเจอร์หยิกเล็บก็ยังเจ็บเนื้อ เป็นนั้นว่าแผนการปฏิบัติวันนี้ณจุดนี้จะเป็นเพียงการสังเกตการต่อท่าทีต่อเป้าหมายเท่านั้นเหตุการณ์ผ่านไปเรื่อยๆเท่าๆกับที่เจ้าหน้าที่ตำรวจก็สามารถทำงานอย่างได้ผลผู้ต้องหาของกลางมีจำนวนเพิ่มขึ้นแต่นักล่ารับจ้างไม่สนใจ กระทั่งพันตรีอเมริกันสะกิดให้ดูรถยุโรปคันใหญ่สีน้ำทะเลจากระยะไกลโน้นกำลังลดความเร็วเมื่อใกล้ถึงด่านตรวจคิวข้างหน้ามีรถอยู่หลายคันจำเป็นต้องรอก่อนพันตรีโรเจอร์สั่งการทางวิทยุทันที Sergeant มอร์แกนเชฟโรเลตมาแล้วเตรียมตรวจค้นให้ดี จ่ามอร์แกนคือ เอ็ม พี ที่คัดเลือกมาเพื่องานนี้โดยเฉพาะจากบก.กองกำลังทหารสหรัฐอเมริกาในสถานทูตรับคำสั่งเราเริ่มสังเกตการด้วยอาการสงบเก็บตัวเงียบอยู่ในป้อมซึ่งเป็นส่วนของสหโดยเฉพาะก่อน กระทั่งรถเป้าหมายถึงคิวตรวจตำรวจลาวเห็นเป็นคนต่างชาติจึงเรียกให้ เอ็ม พี เป็นผู้ไปตรวจแทนนั่นแหละจึงเป็นหน้าที่ของจ่ามอร์แกน ทันทีที่ไปถึงรถคนขับรถกระจกลงแต่คนนั่งหลังไม่ลดกระจกคนขับแสดงบัตรเอกสิทธิ์ทางการทูตเพื่อขอผ่านทาง ขออภัยครับมิสเตอร์ดิวานอฟสกี้ท่านเลขาทูตเราต้องขอตรวจค้นรถท่านครับผม จ่ามอร์แกนพยายามยื่นหน้าเข้าไปสบตากับดิวานอฟให้ได้โซเวียตกับอเมริกันต่างคนต่างถูกสร้างให้มาเป็นศัตรูกันโดยเฉพาะยามที่ดิวานอฟถูกสบประมาทแสดงบัตรเอกสิทธิ์แล้วยังจะชะโงกหน้าเข้ามามองอีกก็เลยโมโหลดกระจกบานหลังโผล่หน้าออกมาให้เห็นซะเลย เสียใจครับมิสเตอร์เราต้องขอตรวจท้ายรถหน่อยครับ อเมริกันสกปรกคุณถือดียังไงคุณทำอย่างนี้กับคนของสถานทูตโซเวียตได้ยังไง ไม่สำคัญครับท่านเลขาทูตที่นี่ไม่ใช่ดินแดนโซเวียตที่นี่คือประเทศลาวพันธมิตรที่สหรัฐอเมริกาให้ความคุ้มครองอยู่กรุณาเปิดท้ายรถด้วยครับ ดีวานอฟสกี้โมโหจนหน้าแดงสาม CIA ในรถขณะจอดอยู่ใกล้ป้อมมองดูแล้วหัวเราะเบาๆรู้สึกประทับใจในความฉลาดพูดของจ่ามอร์แกนเป็นอย่างมาก เสียงภาษาโซเวียตดังลั่นในรถคนขับก็เลยกดปุ่มจากภายในเปิดฝากระโปรงหลังให้ ขอบคุณครับมิสเตอร์ขอเวลาห้าวินาทีเท่านั้นแหละครับ จ่ามอร์แกนเดินรีบไปทางท้ายเชฟโรเลตคันนั้นทันทีโดยไม่มีเจ้าของรถลงมาดูด้วยคนขับจับเวลาห้าวินาทีแล้วกดปุ่มปิดฝากระโปรงท้ายไม่ถามด้วยว่าตรวจเสร็จหรือยังเสร็จแล้วก็ออกรถทันทีโดยมีจ่ามอร์แกนยืนหัวเราะอยู่คนเดียวก่อนจะเดินกลับเข้าไปในป้อมอย่างเดิม เรียบร้อยครับเมเจอร์โอเค very good Sergeant พวกเราไปเว้ยแอบวางเครื่องส่งสัญญาณในรถเป้าหมายเรียบร้อยแล้วเปิดเครื่องรับได้เลย พันตรีโรเจอร์รับทราบจากจ่ามอร์แกนเราแจ้งไปยังจุดวางตัวของบรรดานักล่ารับจ้างทันทีเครื่องแจ้งสัญญาณจากเป้าหมายส่งคลื่นความถี่ไปยังเครื่องรับตามจุดวางตัวครบทุกเครื่องเหลือระยะทางอีกสามกิโลเมตรถึงสี่แยกจ่ายุทธพงศ์ชุดปฏิบัติการเสี่ยงตายเตรียมตัวรถญี่ปุ่นกลางเก่ากลางใหม่ติดเครื่องรออยู่ใกล้แยกทางขวาของถนนที่เป้าหมายจะต้องแล่นมา อำนาจเงินตราจาก CIA ทำให้คนอย่างเท้าสุดใจยอมเสี่ยงชีวิตขับรถของตัวเองเข้าขวางทางเชฟโรเลตคันนั้นตามความต้องการของคนจ้างโดยไม่รู้เลยว่าความมุ่งหมายที่แท้จริงคืออะไรมีหน้าที่ขับชนก็ชนอย่างเดียวถ้าตายก็รับเงินทำศพถ้ารอดก็รับเงินอีกนั่นแหละงานนี้เท้าสุดใจมีแต่รับกับรับไม่น่าจะขาดทุนว่าแล้วก็จัดการติดเครื่องยนต์และเบิ้ลน้ำมัน สองสาม ครั้งเป็นการเตรียมรับสัญญาณจากบ้านฝั่งตรงข้ามซึ่งอยู่ตรงหน้าพอดีที่บอกว่าตอนนี้รถเป้าหมายอยู่ที่สี่แยกถัดไปกำลังรอสัญญาณไฟจราจรอยู่อีกไม่เกินสองนาทีคงมาถึง เท้าสุดใจเบิ้ลเครื่องยนต์ทดสอบกำลังอีกครั้งอย่างย่ามใจจ่ายุทธพงศ์อยู่บนยอดตึกมองลงมาเบื้องล่างสามารถเห็นได้ทุกซอกทุกมุมของผิวถนนคาดการว่าเชฟโรเลตต้องวิ่งตรงผ่านสี่แยกนั้นแน่หากถูกต้องก็หมายถึงความสำเร็จแต่ถ้ามันเลี้ยวซ้ายหรือขวาต้องยกให้เป็นโชคของเป้าหมายมันไปแสดงว่ามันยังไม่ถึงคราวถึงคาด เชฟโรเลตมาแล้วระยะสิบเสาไฟฟ้าไม่เกินกับแสงสะท้อนของแดดยามบ่ายสี่โมงช่วยให้สีน้ำทะเลของตัวรถแลดูเป็นสง่ารถคันอื่นนำหน้าอยู่สองคันกับตามหลังอีกสองคันสำหรับจำนวนรถทั้งหมดที่จะต้องผ่านสี่แยก สัญญาณไฟทางตรงเปิดขึ้นพอดีเชฟโรเลตไม่ติดสัญญาณไฟรถชาวบ้านสองคันนำผ่านสี่แยกไปแล้วเชฟโรเลตกำลังจะเข้าบ้างสัญญาณแจ้งเท้าสุดใจเริ่มขึ้นทันทีพลันเก๋งเสี่ยงตายก็ชาร์จออกมาจากแหล่งจอดด้วยความรวดเร็วเสียงล้อยางเสียดสีกับผิวถนนดังลั่นสนั่นไปทั่วสี่แยกเรียกสายตาคนให้หันไปมอง เชฟโรเลตวิ่งถึงจุดศูนย์กลางสี่แยกพอดีเหลือระยะอีกแค่ห้าก้าวห่างจากเก๋งเท้าสุดใจ เก๋งญี่ปุ่นพุ่งเข้าชนท้ายเชฟโรเลตอย่างจังเสียงล้อเสียดสีถนนตามด้วยเสียงกระแทกดังโครมรถทั้งคันมีอาการส่วนเสเลยไปปะทะรถคันอื่นยังไม่ตั้งใจเกิดเป็นเสียงตามมาอีกเชฟโรเลตมีอาการท้ายปัดกระเด็นไปไม่ไกลนักคงเป็นเพราะน้ำหนักรถดึงรั้งเอาไว้ไม่ถึงกับหัวกับหางแต่เก๋งญี่ปุ่นที่ตัวถังทั้งเบาและบางแล้วก็เปราะด้วยชนท้ายเขาตัวเองกับปัดเซจนเสียหลักรถมีอาการวนซ้ายหมุนเวียงนับได้สองรอบกระทั่งตั้งลำกลับทิศไปทางเดิม พริบตาเดียวรถทั้งสองคันก็หยุดสนิทเสียงเครื่องยนต์เชฟโรเลตยังติดอยู่แต่เก๋งญี่ปุ่นนั้นดับไปแล้วคนขับเชฟโรเลตลงมาก่อนเมื่อจอดรถเสร็จเหลือคนนั่งหลังให้คอยอยู่ในรถเท้าสุดใจไม่ตายแล้วก็ไม่ได้รับบาดเจ็บอะไรมากมายอย่างที่คิดก้าวขาเดินกระเพกกระเพกออกจากรถตีหน้าเหยเกด้วยความเคล็ดขัดยอกความที่รู้ตัวมาก่อนว่าต้องมีการชนเกิดขึ้นจึงตั้งตัวเตรียมใจเตรียมรับมือไว้แล้ว สหายขับรถยังไงฝ่าสัญญาณไฟมานี่นาไม่เป็นไรไปพบเจ้านายของเราได้ที่สถานทูตตามนามบัตรนี้เอาเอานามบัตรไป คนขับเชฟโรเลตกล่าวเสียงใส่เท้าสุดใจเมื่อตัวเองแน่ใจว่าขับรถถูกกฎจราจรแถมยังพร้อมที่จะชดใช้ค่าเสียหายให้แต่ต้องให้ไปรับที่สถานทูตโนน เท้าสุดใจฉลาดเกินกว่าจะคาดคิดกระโดดดึงคอเสื้อคนขับเชฟโรเลตทันที สหงสหายอะไรกูไม่รู้เรื่องสถานทูตอะไรของมึงเจ้านายมึงเป็นใครตัวจริงตัวปลอมกูจะไปรู้ได้ยังไงเออถ้างั้นสหายก็ไม่ต้องเอาอะไรสหายเป็นฝ่ายผิดไม่จริงเมื่อกี้ไฟของกูทางเป็นของกูมึงก็เป็นฝ่ายผิดตำรวจตำรวจ เท้าสุดใจเถียงสุดใจขาดสมชื่อเห็นท่าไม่ได้การตะโกนเรียกตำรวจทันทีผลออกมาก็คือตำรวจตัดสินใจให้เท้าสุดใจเป็นฝ่ายผิดเรื่องก็เลยจบนักล่ารับจ้างสี่คนจากสองจุดซุ่มต้องค้างเกอร์เมื่อแผนพลิกล็อก พี่ไม่ได้ผลครับรายละเอียดสิไอ้เท้าสุดใจมันทำงานของมันได้สำเร็จเรียบร้อยดีทุกอย่างเลยพี่แต่ไอ้ดิวานอฟมันแน่จริงๆมันไม่ยอมโผล่หัวมาจากรถเลยปล่อยให้คนขับออกมาเจรจาความคนเดียวกระทั่งตำรวจมาตัดสินว่าไอ้เท้าสุดใจผิดเรื่องก็เลยจบตอนนี้มันขับรถกลับไปแล้วพี่โอเคไม่เป็นไรยุทธพวกเรากลับกันได้เดี๋ยวกูวางแผนใหม่คราวนี้รู้แล้ว บนเส้นทางกลับสู่บก.นั้นจ่าดาวเหนือรับหน้าที่ขับรถเองแล่นรถมาอย่างใจเย็นด้วยอาการครุ่นคิด ต่อรถทุกคันขณะแล่นสวนมานั้นก็มองเห็นเสมือนภาพของศัตรูนั่งมาด้วยสมองทบทวนเหตุการณ์ที่ผ่านมาว่าทำอย่างไรจึงจะบังคับให้ไอ้ดีวานอฟคนนี้ลงมาจากรถได้ ไอ้ดาวเหนือคะเปลี่ยนแผนใหม่ดีไหมคะเปลี่ยนยังไงกระหม่อมหม่อมฉันคิดไม่ออกจริงๆขอรับ พูดจบพลันกำปั้นสาวเชื้อพระวงศ์ก็รัวลงบนหัวไหล่แรงและเร็วดั่งพายุไม่ได้เตรียมตัวรับมือมาก่อนรถเลยพานจะเสียหลักวิ่งเซเกือบบวกกับรถคันที่สวนมา บอกแล้วไงไม่ให้เรียกแบบนี้ไม่ให้เรียกแบบนี้ให้เรียกวันนาให้เรียกวันนาคราวหลังถ้าเรียกแบบนี้จะไม่พูดด้วยแล้วเอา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 วันนาก็วันนาไหนลองว่ามาซิแผนใหม่เป็นยังไง สายลับสาวยิ้มออกมาได้เมื่อเป็นฝ่ายชนะเอื้อมมือข้ามมาโอบไหล่แล้วจูบเบาๆที่ติ่งหูซอกคอคนขับ ดีวานอฟสกี้มันชอบเรื่องผู้หญิงทำไมเราไม่เอาผู้หญิงล่อมันล่ะคะเอาผู้หญิงล่อเอาที่ไหนล่ะเราล่อยังไง วันนาเองค่ะวันนาทำได้วันนาจะปลอมเป็นผู้หญิงบาร์แล้วหาทางทำความรู้จักกับมันรับรองว่าวันนาสามารถหลอกมันได้ค่ะดีไหมคะอ้าย จุ๊บเบาๆที่ซอกหูอีกครั้งเพื่อให้กำลังใจไม่ได้ไม่เอาถ้าต้องเอาคนรักของผมไปให้ดีวานอฟมันสัมผัสแล้วก็ผมยอมสูญเงินรางวัล ห้าหมื่น ดอลลาร์ดีกว่า แว่วๆเสียงจากหลังรถว่าเห็นแก่ตัวสายลับสาวเพลินมือขณะล้วงเข้าไปในอกเสื้อคนขับแล้วลูบไล้เล่นคำพูดปฏิเสธไม่ให้สาวเจ้าต้องเอาตัวเข้าไปเสี่ยงแม้เพียงสัมผัสนั้นบ่งบอกถึงความหวงแหนแสดงว่าเขารักเราจริงอดใจไม่ไหวก็เลยหอมฟอดใหญ่ที่แก้มที่ซอกหูซอกคออย่างไม่เกรงอกเกรงใจพันตรีโรเจอร์แม้แต่น้อย